วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาดูวิถีชีวิตของคุณครูในโรงเรียนชนบทกันว่าชีวิตของพวกเขานั้นไม่ได้เหมือนครูที่สอนอยู่ในโรงเรียนในเมืองอย่างที่ใครหลายๆคนได้คิด เพราะว่าวันนี้ เราจะมาสัมภาษณ์คุณครูที่โรงเรียนบ้านปี้แห่งนี้กันนะครับ
ยังว่าถ้าว่าเหนื่อยนี่มันก็ยังเหนื่อยอยู่ แต่รายได้ก็คงเดิม ถึงไม่มีครูสองคนตำแหน่งมันมันมีอยู่หกห้องมันก็เปิ้นจะว่าให้มาครบทุกห้อง มันก็แค่ครูสองคนเป็นคนอยู่ในหมู่บ้านคนหนึ่งแล้วก็อยู่นอกพื้นที่นี่คนหนึ่ง
ถ้าครูมาแสดงคือจะต้องขับรถไปกลับบ้าน
อยู่นอก ต้องขับรถไปกลับทุกวัน และครูช่วยราชการมาคนหนึ่งก็เป็นคนอยู่ในหมู่บ้าน ครูที่จ้างสอนก็อยู่แห่งอำเภอหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มาทุกวัน
อืม
ไกลอยู่ประมาณสามกิโลถึง
อืม
บ้านสุโขบ้านโป่ง ประมาณสามกิโล
อืม
สมมติว่าเราเราสองห้องอยู่ด้วยกันอยู่นี้ก็คือปห้าปหกเนาะแล้วก็ใช้ จานจานดาวเทียมของโรงเรียนวังไกลกังวล โรงเรียนวังไกลกังวลของในหลวงถ่ายทอดสดลงมาเลย ของโรงเรียนวังไกลกังวลกับสองข้างเลย ก็แยกกันสอนห้องใครห้องมัน แล้วทีนี้เวลาเด็กก็จะดูจากทีวี ดูจากทีวีเสร็จแล้ว ตอนมันจะหมดชั่วโมงครูก็ต้องอธิบายจากที่เด็กเรียนมาได้อะไรบ้าง เด็กก็จะมีการบันทึกมาส่งคุณครู จะเป็นลักษณะแบบนี้การสอนสองห้องอยู่ในห้องเดียวกัน
อ๋อครับ จากที่ท่านผู้ชมได้เห็นแล้วว่าวิถีชีวิตของคุณครูชนบทและการทำงานเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะไปสอบถามคนในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตหนึ่งกันนะครับ
ครูไม่ครบชั้น คือบางโรงเรียนเนี่ยมีครูสามคนห้าคน หกคน แต่ขณะเดียวกันเปิดสอนหกแปดชั้น ก็คืออนุบาลหนึ่งอนุบาลสองแล้วก็ปหนึ่งถึงปหก ก็แปดชั้น ทีนี้ครูบางทีมีสามคนสี่คนห้าคนก็ สอนไม่ครบชั้น แล้วทีนี้เรื่องของงานธุรการ งานธุรการชั้นของโรงเรียนขนาดเล็กงานไม่ใช่งานธุรการชั้น งานธุรการต่างๆ ตามตามระเบียบของกระทรวงเนี่ยนะ โรงเรียนเล็กหรือโรงเรียนใหญ่โรงเรียนกลางทำเท่ากัน แต่โรงเรียนใหญ่เนี่ยจะมีครูธุรการ แต่โรงเรียนเล็กไม่มีครูธุรการ เพราะฉะนั้นครูก็จะต้องทำทั้งธุรการทำทั้งการเรียนการสอนทำทั้งอาหารกลางวันให้เด็ก ดูแลเด็กเรื่องดื่มนมเรื่องอะไรทุกอย่าง อันนี้คือตกหนักไปที่ครูโรงเรียนขนาดเล็ก นะคะ
จากที่ได้เห็นวิถีชีวิตของครูในชนบทและการทำงานของเขาแล้ว ทำให้เรารู้ว่าครูที่มาสอนในโรงเรียนบ้านปี้แห่งนี้ ต้องเหนื่อยไปตามๆกันเพราะว่ามีครูน้อย แต่เด็กในโรงเรียนมีเยอะ ถึงอย่างไรก็ตามครูในโรงเรียนชนบทโรงเรียนนี้ ก็ได้มาสอนด้วยใจ สำนักข่าว เอ็ม ซี News รายงาน